อยู่กับผมแจ็คแปปเดียวนะครับ
บริการดีมาก
บริการทุกระดับประทับใจ
แล้วแจ็คดูแลดีมากเลย
เต็ม10ครับ ดีทุกอย่าง
ประทับใจค่ะ
ประทับใจครับ
บริการได้อย่างดี
บริการดีนะครับ
ประทับใจมากครับผม
บอกได้คำเดียวว่าสุดยอด
มาดูรถส่งมอบหล่อๆอีกหนึ่งคันกับแจ็คแป๊ปเดียวนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Everest Titanium Plus 4x4 นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,917,000 นะครับ โปรโมชั่นครับ นิดนึงก่อนที่จะไปดูชุดแต่งทั้งคันคันนี้โปรโมชั่นรุ่นนี้นะครับ จัดไปครับเมื่อออกรถกับแจ็คดอกเบี้ย 0%นะครับ หรือส่วนลด 100,000 นะครับกิงกลางได้เลยนะครับสำหรับ Everest Titanium Plus 4x4 คันนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคันนี้แต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ และเต็มแค่ไหนและสุดแค่ไหน เดี๋ยวมาดูทีละจุดกันเลยกับงบประมาณการแต่งอยู่ที่ 300,000 กว่าบาทนะครับสำหรับ Everest Titanium Plus คันนี้ เดี๋ยวพามาดูทีละจุดเลยว่าหล่อและเต็มแค่ไหนนะครับ ชิ้นแรกเลยที่เราเห็นก็จะเป็นกระจังหน้า Victor นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นในส่วนของสเกิร์ต Victor V2 นะครับ ลูกค้าเลือกทำเป็นสีดำเงาเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ตรงนี้สามารถเลือกทำสีได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำดำเงาแบบนี้ หรือสีดำด้าน หรือสีเทากาไฟนะครับ เลือกได้เลยลูกค้าชอบแบบไหนนะครับ แจ็คจัดให้ได้หมดนะครับ มาพูดถึงกระจังหน้านิดนึงกระจังหน้าเนี่ย Victor เนี่ยตอนนี้มีหลายเวอร์ชันมากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทรง original เลยนะครับที่ยอดฮิตณตอนนี้เลยนะครับสำหรับกระจังหน้า Victor แล้วก็ไฟตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นสีส้มหรือสีขาวนะครับ ก็ทำให้รถดูหล่อดูเข้มดูดุมากเลยครับสำหรับคันนี้ดำทั้งคันจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อนะครับ เว้ยก่อนที่จะไปด้านข้างไฟหน้าครับ แน่นอนตัวนี้เป็นตัวขับ 4 ครับ ไฟหน้าเป็นไฟ Matrix LED นะครับ มาพร้อมกับระบบช่วยส่องแสงสว่างขณะหักเลี้ยวพวงมาลัยให้ด้วยนะครับ แล้วไฟตัวนี้ความพิเศษของมันคือ ถ้าเราใช้ความเร็วเกิน 40 เนี่ยเขาจะหักตามพวงมาลัยให้เองด้วยนะครับ และที่สำคัญระบบที่ยังไม่ตัดหายออกไปก็คือไฟช่วยส่องแสงนะครับ อันนี้จะเป็นไฟที่ช่วยส่องแสงสว่างขณะหักเลี้ยวพวงมาลัยตอนที่ความเร็วไม่เกิน 40 นะครับ ก็ค่อนข้างครบครันครับสำหรับไฟหน้าตัวท็อปของ Everest Titanium Plus 4x4 นะครับ เรามาดูด้านข้างกันต่อครับ ด้านข้างเนี่ยไฮไลท์เลยสำหรับคันนี้เนาะคันนี้ครับเลือกใส่เป็นเบรก Brembo Panamera นะครับ ข้างหน้าเป็น 6 pot ใหญ่นะครับ ใส่จานอยู่ที่ 405 มิลนะครับ แล้วก็ใส่ชุดโหลดเป็นตัว Queen Series ข้างหลังเป็น Piggyback นะครับ โหลดลง 2 นิ้วนะครับ ในเซ็ตชุดโหลดเนี่ยก็จะมีในส่วนของปีกนก ลูกหมากกันโคลงนะครับ ก็ใส่มาให้ครบคันเลยนะครับ เมื่อรถมันโหลดเตี้ยเนี่ย แน่นอนครับองศาล้อมันผิดเพี้ยนแน่นอนนะครับ เราเลยต้องเปลี่ยนปีกนกกับ ลูกหมากกันโคลงให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็ทำให้รถดูหล่อดูเต็มแบบนี้เลยนะครับยางที่เลือกใช้ครับเป็นยางโตโยไทยนะครับ275 55 20นะครับแล้วก็ล้อแม็กลูกค้าเลือกเป็นลายเขากวางขนาด 20 นิ้วนะครับโคตรหล่อเลยครับสำหรับคันนี้ช่วงล่างนี่อย่างนี้เลยนะครับมาเรามาดูกันต่อในตัวไทเทเนียมนะครับ ปกติแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ wrap ทั้งคันครับ ชิ้นไหนที่เป็นโครเมียมนะครับ เรา wrap แทบจะทุกจุดเนาะแต่อาจจะมีบางจุดที่ไม่ได้ wrap ลูกค้าขอคงที่ไว้เนาะก็ <coughs> กระจกข้าง wrap นะครับ คิ้วขอบกระจก wrap ทั้งคันนะครับ แล้วก็ปกติแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสีเป็นเหล็กสีเงินเนาะ ก็ wrap เป็นสีดำทุกจุดเลยนะครับ แล้วก็ <coughs> เบ้ามือจับตรงนี้ปกติก็เป็นสีโครเมียมนะครับ อันนี้ก็ wrap ดำให้ทั้งคัน แล้วก็ใส่ในส่วนของเบ้ากันรอยมือจับ เวลาล้วงเปิดประตูเนี่ยรถจะได้ไม่เป็นรอยนะครับและยิ่งรถสีดำด้วยนะครับ ขนแมวนี่ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็จัดเต็มมาเลยครับสำหรับคันนี้เนาะงบประมาณการแต่ง 300,000 กว่าบาทนะครับสำหรับคันนี้ซื้อได้ซื้อครับ ออกรถกับแจ็คแป๊บเดียวจัดให้แบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น เบรกขนาด 4 pot ใหญ่นะครับ ใส่ด้วยจาน380มิลลิเมตรมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ย <coughs> ร้านที่เราทำเนี่ยร้านดังนะครับทำกับน้าแจ่มครับดอนเมืองสงขลารับประกันตลอดชีพครับ มีปัญหาอะไรนะครับน้าแจ่มรับผิดชอบให้ทุกอย่างนะครับ ก็ใส่มาแล้วก็ทรงดูหล่อดูเต็มแบบนี้เลยนะครับ กับสเต็ปโหลดประมาณ 2 นิ้วนะครับคันนี้ลูกค้าบอกว่า โอ้โห พี่โคตรชอบเลยถูกใจมาก เห็นรถแล้วอยากมารับเลยนะครับ ก็จัดให้เต็มๆเนาะข้างหลังก็ใส่เป็นสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตท้าย เป็น V2 นะครับ ท่อเนี่ยก็เลือกทำเป็นสีดำด้านนะครับ ท่อเนี่ยปกติจะเป็นสีโครเมียม แล้วก็สามารถทำสีดำด้านแบบนี้ได้นะครับ ก็ทำให้รถดูออกมาหล่อดูแบบคันนี้เลยนะครับ และที่สำคัญครับ นี่ร้านที่เราทำ AZC Original นะครับ บอกได้คำเดียวว่าครบจบในที่เดียวสำหรับ Everest แต่งทรงนี้นะครับ ผมแต่งแบบนี้ไปไม่ต่ำกว่า 10 คันแล้วเนาะสำหรับทรงนี้นะครับ ก็หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ กับงบประมาณการแต่ง 300,000 บาท 300,000 กว่าบาท นะครับ ก็ติดต่อหาแจ็คได้นะครับ หรือว่าลูกค้ามีงบเท่าไหร่อยากแต่งสเต็ปแบบไหนเนี่ยปรึกษาแจ็คได้ครับ ยินดีให้คำปรึกษาเนาะหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อหาแจ็คได้ที่เบอร์ 094-402-4441 ครับ ดูแลรถลูกค้าให้เหมือนดูแลรถตัวเอง by แจ็คแป๊บเดียวสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ